สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับ episode นี้เก็บข่าวขึ้น feed นะคะของแพลตฟอร์ม หนึ่งหกสาม ดอท คอม Forum Entertainment กันค่ะ ก็เป็นข่าวเนาะเปิดเผยเบื้องหลังของการเคลียร์สัญญานะคะ เพื่อให้จ้าวลู่ซือกลับมาสู่จุดสูงสุดค่ะ ซึ่งนักข่าวที่เขียนข่าวนี้จนขึ้น feed นะคะก็คือคุณไมหยาค่ะ เรามาดูกันว่าเขียนว่าอย่างไรบ้างนะคะ เขาบอกว่าในขณะที่ทุกคนคิดว่านะคะดาราสาวสวยที่เกิดหลังปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ผู้ซึ่งลาป่วยไปเมื่อปีที่แล้วเนี่ยกำลังเผชิญกับเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวางทางโลกออนไลน์ แล้วก็นะคะต้องปิดสตูดิโอไปเร็วๆนี้ก็คือเธอนั้นจะถูกนะคะออกแบบถูกแบนออกไปจากวงการบันเทิง แล้วก็จะโดนลืมเลือนอย่างสิ้นเชิงเนี่ย แต่ตอนนี้เธอกลับมาแล้ว แล้วก็สามารถกลับมาได้อย่างยิ่งใหญ่ ด้วยผลงานที่พิสูจน์ฝีมือในเรื่องของเกมรักในเงาลวงค่ะไม่เพียงแต่จ้าวลู่ซือนั้นจะดึง Tencent Video ผู้สนับสนุนทางการเงินของเธอนะคะออกมาจากช่วงฤดูร้อนอันเลวร้ายท่ามกลางการต่อสู้อันวุ่นวายระหว่าง สาม แพลตฟอร์มยักษ์หลักนะคะ เธอนั้นยังใช้ข้อมูลอันล้ำค่าเพื่อพิสูจน์ให้ตลาดทุนนะคะ ทั้งตลาดบันเทิงเนี่ยเห็นว่าใครคือผู้กอบกู้ Tencent ที่ไม่อาจจะทดแทนได้อย่างแท้จริงค่ะก่อนที่เธอนั้นจะกลับมานะคะ พร้อมกับละครเรื่องเกมรักในเงารวงที่ on air บนแพลตฟอร์ม Tencent Video นั้น Tencent Video ต้องเผชิญกับความพ่ายแพ้อย่างย่อยยับในช่วงของซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมานะคะ Tencent Video ขาดทุนหนักมากที่สุดนับตั้งแต่ก่อตั้งบริษัทมาเลยทีเดียวท่ามกลางการแข่งขันอันวุ่นวายค่ะระหว่างแพลตฟอร์มวิดีโอหลักทั้งสามมีโยคุนะคะไอฉีอี้ก็ครองชาร์ตนะคะผัดกันครองด้วยละครดังไม่ว่าจะเป็นตำนานจังไห่นะคะไม่ว่าจะเป็นล่องชีวิตสู่ทิศเหนือแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นดินแดนเปี่ยมหวังนะคะก็แทบจะทำให้ Tencent นั้นไม่ประสบความสำเร็จนะคะเหลือเพียงแค่ลงมาเป็นอันดับสองอันดับสามอยู่เป็นประจำค่ะปัญหาการขาดแคลนละครอย่างต่อเนื่องนี้นะคะก็แทบจะส่งผลร้ายแรงต่อแพลตฟอร์มวิดีโอยาวนานเลย ท่ามกลางตลาดระยะสั้นที่ผันผวนเนี่ยการขายยอดผู้ชมอย่างต่อเนื่องหมายถึงการสูญเสียสมาชิกนั่นเอง แล้วก็การถอนตัวของโฆษณาออกไปด้วย และท้ายที่สุดคือการเสียอำนาจในการต่อรองในการแข่งขันค่ะขณะที่ Tencent นั้นกำลังตกอยู่ในภาวะวิกฤต จ้าวลู่ซือซึ่งไม่ได้ข่าวข่าวของเธอมานานกว่า หก เดือนนะคะ ก็ได้เปิดตัวละครเรื่องใหม่ของเธอ เกมรักในเงาลวงทางโลกออนไลน์ โดยที่ไม่มีการโปรโมทใดๆทั้งสิ้นนะคะ การเคลื่อนไหวครั้งนี้ถือเป็นการเสี่ยงดวงในตอนนั้นแต่ว่าผลลัพธ์กลับสร้างความประหลาดใจนะคะให้กับทุกคนที่คาดการถึงความล่มสลายของจ้าวลู่ซือค่ะเพียงชั่วโมงเดียวหลังการ on air บนแพลตฟอร์ม Tencent Video นะคะ เกมรักในเงารวงก็แซงหน้าละครในระดับโปรเจกต์ S Plus ของซ่งจูเอ๋อนะคะ เรื่องปรปักษ์จำนนขึ้นแท่น เป็นละครที่ได้รับความนิยมสูงสุดบนแพลตฟอร์ม Tencent Video ทันที กลายเป็นละครที่เปิดตัวสูงสุดประจำปีบน Tencent Video ด้วยยอดผู้ชมทะลุดัชนีความนิยม สามหมื่น ภายในวันที่ สี่ ค่ะสิ่งที่น่าตกใจยิ่งกว่านั้นก็คือทั้งหมดนี้เกิดขึ้นโดยปราศจากปฏิสัมพันธ์แบบออฟไลน์นะคะระหว่างนักแสดงนำชายและหญิงไม่มีการออกอีเวนต์ไม่มีโปสเตอร์ติดเทรนด์บนเวยป๋อเพราะว่าจ้าวลู่ซือไม่มี account บนเวยป๋อแล้วนะคะแม้แต่โพสต์เดียวก็ไม่มีค่ะความสำเร็จนะคะอันยิ่งใหญ่เหล่านี้สะท้อนให้เห็นได้อย่างชัดเจนสถิติอันน่าทึ่งก็สะท้อนถึงตลาดโดยรวมจ้าวลู่ซือผู้ที่เคยถูกแบล็กเมลแล้วก็ถูกคุกคามทางออนไลน์จากบริษัทของเธอโอ้ยแรงเนาะออกมาเลยเว้ย <laughs> แต่กลับมาได้อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ชื่อเสียงของเธอในฐานะเป็นผู้กอบกู้ Tencent นะคะในปี สองพันยี่สิบห้า ก็ได้รับการตอกย้ำอย่างเต็มที่ความประทับใจแรกของหลายคนที่มีต่อจ้าวลู่ซือก็มาจากรูปโปรไฟล์ของเธอสมัยมัธยมต้นที่เป็นกระแสไวรัลบนโลกออนไลน์แต่ว่าเห็นได้ชัดว่าเธอไม่ได้พอใจกับการเป็นคนดังบนอินเทอร์เน็ตเพียงอย่างเดียวหลังจากที่เรียนจบมัธยมปลายเนี่ยเธอตัดสินใจเข้าศึกษาต่อในนะคะวิทยาลัยที่ไต้หวันซึ่งสแตนลีย์กวนผู้ซึ่งกำลังเตรียมสร้างภาพยนตร์ได้บังเอิญพบเธอเข้าโดยไม่คาดคิดค่ะจึงชักชวนนะคะชวนเธอเข้าสู่วงการบันเทิงในช่วงปีแรกๆของอาชีพเนี่ยจ้าวลู่ซือต้องดิ้นรนกับเว็บดราม่าทุนต่ำหลายเรื่องโดยนำแสดงในซีรีส์ดราม่าหวานๆที่บทไร้สาระมีตัวละครคล้ายๆกันแม้ว่าซีรีส์เหล่านี้จะไม่ได้สร้างชื่อเสียงไปทั่วโลกแต่มันก็เป็นความประทับใจให้กับผู้ชมในช่วงแรกค่ะแล้วก็ทำให้เธอนั้นค้นพบช่องทางของตัวเองนั่นคือนะคะในบทของสาวน้อยแสนหวานในละครไอดอลสิ่งที่ผลักดันให้เธอประสบความสำเร็จอย่างก้าวกระโดดก็คือเว็บดราม่าในปี สองพันยี่สิบ นะคะเรื่ององค์หญิงสามค่ะซึ่งแทบจะเรียกได้ว่าเป็นปาฏิหาริย์ของชีวิตจ้าวลู่ซือเลยนะคะในช่วงแรกเริ่มเนี่ยซีรีส์เรื่องนี้มีองค์ประกอบทุกอย่างที่ทำให้มันล้มเหลวเพราะว่า budget ก็น้อยรวมทั้งทรัพย์สินทางปัญญาของต้นฉบับนะคะก็มีปัญหาพระเอกก็สมัครเล่นติงอี้ซีก็ใหม่มากๆในตอนนั้นนะคะแล้วก็นางเอกจ้าวลู่ซือเองก็ยังไม่ได้มีฐานแฟนคลับที่มั่นคงนะคะเรียกว่าเป็นเว็บดราม่าทุนต่ำมากๆอีกเรื่องหนึ่งซึ่ง <laughs> อย่างไรก็ตามนะคะทุกคนก็ระบุได้เลยว่าเรื่ององค์หญิงสามเป็นม้ามืดนะคะตัวฉกาจของปีนั้นเมื่อ on air ค่ะไม่เพียงแต่ติดอันดับสามอันดับแรกของการจัดอันดับผู้ หน้าใหม่นะคะประจำปีของ Tencent ด้วยยอดวิวรวม สองจุดแปด พันล้านครั้งนะคะยังได้รับการยอมรับจากสาธารณชนนะคะในรายงานทางการเงินของ Tencent อีกด้วยค่ะจ้าวลู่ซือยังได้สัมผัสประสบการณ์ไวรัลครั้งแรกนะคะจากบทบาทของเฉินเฉียนเฉียนหากเฉินเฉียนเฉียนคือบันไดสู่การเป็นดาราดังผ่านผลงาน Popular Star ในปี สองพัน ยี่สิบสอง ก็เป็นกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จอย่างต่อเนื่องของจ้าวลู่ซือในฐานะนักแสดงระดับท็อปค่ะ ซีรีส์นี้ไม่เพียงแต่มียอดวิวมากกว่า หนึ่งหมื่น ล้านครั้งในจีนนะคะ ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัล ซี ซี ที วี ในฐานะซีรีส์ฮิตด้วย แล้วก็ยังได้รับความนิยมในระดับนานาชาติ แล้วก็สร้างรายได้ให้กับ Tencent Video อย่างต่อเนื่องเลย ตั้งแต่การเดิมพันเล็กๆน้อยๆนะคะ ของบทเฉินเฉียนเฉียน ไปจนถึงผลงานฮิตในโปรเจกต์ S Plus ของดาราจากรักนำนำใจค่ะ แล้วก็ล่าสุดกับเกมรักในเงาลวงนะคะ ได้รับชื่อเสียง แล้วก็ได้รับคำชื่นชมจากนักวิจารณ์เป็นอย่างมากเลยนะคะ ด้วยอัตราการกลับมารับชมแล้วก็ความภักดีเช่นนี้ก็ไม่มีแพลตฟอร์มใดที่จะยอมแพ้ง่ายๆค่ะ นี่ก็เป็นเหตุผลที่ทำให้ Tencent เลือกที่จะแทรกแซงแล้วก็ปกป้องจ้าวลู่ซือในช่วงที่โลกออนไลน์กำลังวิพากษ์วิจารณ์เธออย่างรุนแรงนะคะ ตั้งแต่เมื่อปลายปีที่แล้วค่ะ ในตอนนั้นเนี่ยจ้าวลู่ซือเปิดเผยเป็นครั้งแรกว่าเธอนั้นประสบปัญหาสุขภาพแล้วก็ตามมาด้วยข่าวลือออนไลน์มากมายที่กล่าวหาว่าเธอเป็นคนดัง แล้วก็เคยทำศัลยกรรมพลาสติกมา ที่น่าเศร้ายิ่งกว่านั้นนะคะ คือเธอกับ Galaxy Cool Entertainment ต้นสังกัดก็ขัดแย้งกันเรื่องข้อพิพาททางสัญญาค่ะภายใต้แรงกดดันนะคะ จากเงินทุนแล้วก็เหล่าเกรียนคีย์บอร์ดนะคะ ชื่อเสียงของจ้าวลู่ซือตกต่ำถึงขีดสุด ทุกคนคิดว่านะคะ ภูมิทัศน์ในยุค เก้าสิบห้า เอส กำลังจะเปลี่ยนไป แต่พวกเขาลืมไปแล้วว่าเบื้องหลังจ้าวลู่ซือค่ะ มีนักลงทุนใหญ่นะคะ อย่าง Tencent ที่ต้องการเธอยิ่งกว่าใครทั้งสิ้นเลยนะคะ Galaxy Cool Entertainment พยายามกดดันเธอ แต่ว่า Tencent Video นั้นพยายามเข้ามาแทรกแซง แล้วก็มอบโปรเจกต์ระดับนะคะ Top Rate S Plus ให้กับเธอแบบมากมายนะคะ มีอีกหลายๆเรื่องค่ะ แล้วก็เมื่อนะคะมองย้อนกลับไปที่เรื่องราวของจ้าวลู่ซือ ก็เป็นตัวอย่างที่หาได้ยากยิ่งนะคะของความร่วมมือที่ประสบความสำเร็จระหว่างศิลปินและแพลตฟอร์มในวงการบันเทิงในประเทศต่างจากดาราหน้าใหม่คนอื่นๆนะคะ ที่ผันตัวไปเปลี่ยนไปมาระหว่างแพลตฟอร์มต่างๆ แต่ว่าจ้าวลู่ซือนั้นผูกพันนะคะกับทาง Tencent เป็นอย่างมาก นับตั้งแต่ที่เดบิวต์เข้ามาค่ะ ด้วยความสามารถในการแบกรับเรื่องราวต่างๆ นั้นเธอก็ได้ทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยชีวิตนะคะ ในช่วงเวลาที่ยากลำบากที่สุดของทางแพลตฟอร์ม ดังนั้นแพลตฟอร์มก็จึงนะคะแบบมียินดีที่จะสนับสนุนเธออย่างแข็งแกร่ง แล้วก็ให้เธอนั้นก้าวหน้าที่สุด เมื่อเธอนั้นต้องเผชิญกับวิกฤตทางอาชีพค่ะ การกลับมาของจ้าวลู่ซือนั้นน่าทึ่งอย่างแท้จริง แล้วก็พิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่าแม้ทุนทรัพย์นั้นจะทำให้ใครก็ตามที่ไร้ความสามารถมีชื่อเสียง แต่ว่าพวกเขาก็ยอมก้มหัวอย่างภาคภูมิใจ ต่อผู้ที่เป็นเทพเจ้าอย่างแท้จริง ผู้ซึ่งสามารถสร้างคุณค่าได้อย่างต่อเนื่องนั่นเองนะคะ นี่ก็จบเนื้อความข่าวเนาะก็สรุปจากเนื้อความข่าวก็คือผู้ที่เข้ามานะคะ จัดการให้จ้าวลู่ซือยังคงแบบได้มีออร่าแน่นๆ <laughs> ได้มีเวทีนะคะ ก็คือทางด้าน Tencent Video ซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าละครที่ทางจ้าวลู่ซือนะคะ แสดงให้กับทาง Tencent นั้นก็สร้างผลกำไรเป็นอย่างมาก แล้วก็อย่างที่บอกเนาะข้อมูลของนักข่าวก็แน่นๆอยู่เพราะว่าปีนี้ทางในช่วงของอ่าซัมเมอร์ที่ผ่านมานะคะ ทาง Tencent นั้นถือได้ว่าขาดทุน เวลาแข่งเนาะซีรีส์เอามาแข่งกับทางไอชีอีหรือว่าโยคุนั้นก็คือยังยังไม่ถึงอันดับที่หนึ่งเอาง่ายๆ พอมาเปิดตัวเจอเรื่องเกมรักในเงาลวงของจ้าวลู่ซือนะโอ้โฆษณาเอ่ยเงินเอ่ยก็ล่องลอยเข้ามาเต็มเลย เพราะฉะนั้นก็เรียกเรียกได้ว่าทั้งคู่เป็นคู่บุญกันนะคะโอ้เอาละค่ะ ก็จริงๆข่าวนี้เนาะถ้ามันเป็นความจริงพวกเราก็รู้สึกแบบอืมดีมากแล้วก็อยากจะแบบเออชื่นชมถึงความมีน้ำใจของทาง Tencent แล้วก็ที่สำคัญตั้งแต่แบบองค์หญิงสามดังในตอนโน้นน่ะจ้าวลู่ซือยังไม่ค่อยมีชื่อเสียง ก็มีข่าวลือว่าแบบ ผู้หลักผู้ใหญ่ใน Tencent ให้ความเอ็นดูจ้าวลู่ซือถึงกับแบบเรียกว่าเป็นลูกเลยนะ ก็คือเหมือนมีพ่อ <laughs> จนมีข่าวแบบลือว่ามีพ่อทูนหัวพ่อบุญธรรมอยู่ใน Tencent Video นะคะ แต่จริงๆแล้วก็ไม่ใช่ถึงระดับนั้น แต่ว่าเป็นความเอ็นดูระหว่างผู้หลักผู้ใหญ่ที่มีให้กับเด็กเนาะอย่างจ้าวลู่ซือนั่นเองค่ะ ก็หวังว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะเป็นไปตามข่าวเนาะตอนนี้ ตอนนี้ต้องรอดูว่าน้องจ้าวลู่ซือของพวกเรานั้นจะมีซีรีส์เรื่องใหม่เร็วๆนี้รับเลยไหมหรือว่าหรือว่าจะมีอีเวนต์อะไรที่ให้ออกได้ก่อนหรือเปล่านะคะ แล้วก็จับตามองงาน Tencent ปลายปีนี้ แต่จริงงาน Tencent ก็เป็นอะไรที่คิดว่าน่าจะมาได้เนาะ แอดวานก็คิดว่าน่าจะมาได้ แต่ก็ต้องลุ้นอยู่ดี เพราะตอนนี้ทุกอย่างมันมีข่าวกระพือกันไปหมด แต่ไม่รู้ว่าจริงกี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไม่จริงกี่เปอร์เซ็นต์แล้วก็ข่าวเรื่องสัญญาเองนะคะ ที่ออกมาเป็นข่าวแบบรูปธรรมก็แอดวานนำเสนอไปแล้วนะเพื่อนๆ ก็คือน้องเขายังอยู่กับบริษัทต้นสังกัดเดิม เพียงแต่ว่าสัญญามีการเปลี่ยนแปลงนะคะ โดยเฉพาะหัวข้อที่น้องเขาสามารถมีอิสระในการเลือกรับซีรีส์ได้นะคะ อันนี้เป็นอิสระเต็มที่เลย แล้วก็ทางบริษัทเองก็มีระบุในสัญญาว่าจะแบบให้ทรัพยากรน้องในการแบบให้โอกาสจ้าวลู่ซือในการพัฒนา นั่นก็หมายความว่าให้ทรัพยากรป้อนทรัพยากรนะคะที่ดีให้นั่นเองค่ะ อืม อ่ะ ก็อย่างนี้ก็พอจะรับได้เนาะ ก็ win-win กันทั้งสองฝ่ายปะ เออ ทางด้านเอเจนซี่ก็ยังคงได้เงินจากการทำงานของจ้าวลู่ซือต่อไป จ้าวลู่ซือก็ได้ความสบายใจแล้วก็ได้การแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ก็มีความสบายใจในเรื่องของสัญญาที่ดี แล้วก็ในเรื่องที่ตัวเองมีสิทธิ์ในการจะได้เลือกบทที่ตัวเองอยากจะเล่นด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของพรีเซนเตอร์อะไรต่างๆ ทุกคนทุกแบรนด์ก็คงจะจับจ้องอยู่ เพราะต่างคนก็อยากจะได้จ้าวลู่ซือนะคะ ไปปรากฏตัวในอีเวนต์สินค้าของพวกเขา แล้วก็ถือ สินค้าแล้วก็ใช้ผลิตภัณฑ์ของพวกเขาเพราะทุกคนพร้อมจะซื้อนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆ เดี๋ยวถ้ามีอะไรอัปเดตเดี๋ยวแอดหวานมาเล่าให้เพื่อนๆฟังต่อค่ะ หวานลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ